สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเดินเล่นกัน เดี๋ยวรอ ป้าป๋าด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันออกกำลังกาย แต่ว่าแม่โบมีนี่นะคะ แกง เราจะถือแกงไปฝากพี่คนไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีแป้งทำขนม แวะนะคะ เอา แกงมาให้พี่เขาเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเห็นดอกไม้นะคะ เดี๋ยวจะแวะไปให้ดูดอกไม้นิดนึงนะ หน้าบ้านพี่เขา เยอะเลยนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ดอกไม้สีขาวเยอะเลยตรงนี้ ไปค่ะ เราไปเดินออกกำลังกายกันต่อ สองคนนู้นเดินกันไปแล้ว เด็กชาย บิ๊กโบ๊ท กับบ้านพี่เขาก็ไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน ก็เอาแกงมาให้ เอาแป้งมาให้นะคะ นี่หน้าบ้านพี่เขานะคะ เป็นไง บ้านพี่เขา คนไทยนะคะ ดอกไม้ตรงนี้มีดอกสีขาวนะคะ เยอะเลยนะคะ ตรงนี้สีชมพู สวยๆนะคะ ไปสองคนนู้นไปแล้วเราต้องรีบเดิน ตามสองคนนู้นไป มาเดินออกกำลังกายแล้วก็เดี๋ยว กลับไปนะคะ ลูกชายก็ไปเรียนภาษาไทย ต่อนะคะ นี่นะคะก็ บรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ รอบๆหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะ สีเหลืองสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ที่กำลังขึ้นนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นพวกตระกูลทิวลิป สีขาว มีเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ สีขาวสวยๆเลยค่ะ บ้านคนที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ สะอาดสะอ้านนะคะ เรามาเดินนะคะ รอบๆออกกำลังกายนะคะ และดูนะคะ ส่วนใหญ่บ้านคนนะคะ เขาก็จะ มีสนามเด็กเล่นนะคะ ให้กับลูกนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนเป็น เนินสูงขึ้นไปค่ะ คนก็มาออกกำลังกายนะคะ ส่วนอันนี้ที่เราเห็นนะคะ สูงๆนี่ก็คือต้นแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเวลาช่วงที่มีแอปเปิลออกนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ว่าลูกมันจะเยอะขนาดไหนนะคะ นี่คือต้นแอปเปิล ครับ หนาวไหมครับวันนี้ หนาวไหมครับ
หนาวครับ
เป็นยังไงบ้าง เห็นดอกไม้สวยไหมวันนี้ ได้พาลูกชายนะคะ มาออกกำลังกายแล้วก็ มาเดินเล่น เอากับข้าวมาให้พี่ๆคนไทยนะคะ อยู่บ้านก็เบื่อนะคะ นี่สวนข้างบ้านของ คนแถวนี้นะคะ ก็ เป็นต้นแอปเปิลนะคะ เนอะ Apfelbaum da oder? What is this? โอ้ เราเดินมาตรงนี้เราได้ยินเสียงนะคะ ดังมาก แล้วก็ถามสามีว่าเสียงอะไร มันเขาบอกว่าเป็นเสียงน้ำ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ โอ้ ดังมาก ได้ยินไหมคะ เสียงน้ำไหล นี่ น้ำใสนะคะ แต่อยากจะบอกเลยค่ะว่าน้ำเย็นมาก นี่ น้ำดังมากๆเลยนะคะ ไหลแรงมาก เนี่ยน้ำ ตรงนี้มีน้ำนะคะ ไหลมา ทางนี้ส่วนใหญ่ถ้าผ่านมาส่วนใหญ่เราก็จะขับรถกันมานะคะ ไม่ค่อยได้เดินมา เนี่ย โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ มันเป็นเขื่อนน้ำเล็กๆนะคะ มีเป็ด หรือว่าตัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนู้นนะคะ ไกลๆตรงนู้นนะคะ นู่นมีเป็ด มีเป็ดด้วยนะคะ ไกลๆ เห็นไหมคะ แม่น้ำ ตรงนี้มี เป็นแม่น้ำนะคะ เห็นไหม มีเป็ด มีศาลา ในน้ำนะคะด้วย เห็นไหมคะไกลๆนู่นน่ะเป็ด สวยมากนะคะ Come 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 เดี๋ยว ลองซูมให้ดูนะคะ นั่นเห็นไหมคะเป็ด เห็นไหมคะเป็ด เป็ดเล่นน้ำนะคะ เป็ด เป็ดเป็ดเป็ด สวยนะคะ มีอยู่ตัวเดียวตรงนี้ ปกติบางที่มันจะมีเยอะมากนะคะ น้องเป็ด ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะคะ น้ำใสมากนะคะ เห็นไหมข้างล่างอ่ะ เห็นแบบก้อนหินเลยนะคะ น้ำใสสะอาดมากนะคะ แต่ว่าหนาวสุดๆค่ะน้ำ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เนินสูงไปแล้วก็มีบ้านนะคะ มีเขาวัวเขากวางด้วยนะคะ เห็นไหมคะที่บ้าน ครับผม เราเดินมาใกล้ๆป่าแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง สนุกครับ แต่ว่าหมดแรงแล้ว เฮ้อ นี่เราถึงริมป่าแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นป่านะคะ เห็นไหม ที่เราเดินมาก็ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเป็นเขื่อนนะคะ เป็นน้ำนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ ตรงนี้ นี่ตู้บริจาคนะคะ พวกรองเท้า พวกเสื้อผ้านะคะ เห็นไหมคะ น้ำ
Ich kann nicht mehr.
พี่โซ บิ๊กบอสหมดแรงแล้วนะครับ ดู หมดแรง ขึ้นพวนไง อันนี้มันจะ ยากนิดนึง เก้ทุบป้าป่าให้ป้าป่าทำหมวกให้ใหม่ไปเร็ว ชัดมากมา ห้ามเฟอร์บิ๊กบอส
Bank.
เสียงก้องมากเลยพี่โบ๊ท Hör mal, wie heißt das?
Echo.
Hier? Wie heißt? Echo.
Echo.
Nein, die
Brücke.
Brücke, genau. Ja, vielleicht kannst du hier gucken da. Hier oder ให้ดูสะพานนะคะ ยาวมาก สวย เราอยู่ใต้สะพานนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานนะคะ สะพานสวยมากนะคะ ตรงนี้มันยาวมากนะคะ ให้สามีถ่ายนะคะ สวยมากนะคะ สะพานนี้ บิ๊กโบ๊ทเคยมาถ่ายรูปแล้วก็ทำอะไรนะลูกตอนนั้น โอ้ด้า บัง ไปทำที่เซน หมดแรงเลยใช่ไหม นี่เราเดินมานะคะ ก็ได้เมื่อกี้ดูในแอปนะคะ ประมาณ 4,000 กว่าก้าวนะคะ ก็ได้เหงื่อนะคะ ร้อนไหมลูก เป็นไงบ้าง
ครับ
มา ตอนนี้เริ่มมีเหงื่อออกแล้ว เริ่มร้อนๆอุ่นๆใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราวนไปตรงนี้นิดนึงก็เป็นบ้านแล้วใช่ไหมน่ะที่เราเห็นไปไกลๆ ตอนนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบริเวณรอบหมู่บ้านนะคะ ก็สำหรับใครที่รักเราสองคน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้
ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย แม่ขับเองแล้ว